เอาละครับ สวัสดีครับผม เหมือนเดิมอีกแล้วครับ เจอกันนายแทนตลอดเลย <laughs> ก็ช่องนี้ก็มีเอ่อมีการชวนทำอาหารกินนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ไปเจอ วัตถุดิบที่ดีที่เราอยากจะกินนะครับ ก็คือ เห็ดตับเต่านะครับ เห็ดตับเต่าเนี่ยเป็นเห็ดที่หน้าตาไม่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 สวยงามเลยนะครับ แต่รสชาติกับความ หนึบหนับของเขาเนี่ยโอเคเลย บางส่วนผมหั่นไว้แล้วนะครับ น้ำที่ ใช้ในการแช่เนี่ยครับคือน้ำปูนแดงนะ ก็คือปูนแดงเนี่ยครับสักปูนแดงกินหมากอะ สักช้อนหนึ่งอะนะครับ แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็แช่เขาล้างเขานะครับ กลิ่นของเขาจะได้ ลดลงนะครับผม อ่า แล้วทีนี้หลังจากที่เราแช่เห็ดแล้วเนี่ยครับ แล้วก็ล้างเมือกเขาออกเนี่ย เราก็ต้องนำไปต้มก่อนนะครับ ไปต้มลวกน้ำอะครับ ทำความสะอาดเขาให้เยอะหน่อย แล้วก็ค่อยทำไป อ่าค่อยทำแกง วันนี้จะแกงกะทินะครับ เป็นแกง ไก่ ใส่ เห็ดตับเต่า เมนูบ้านๆที่ คุณนายทองย้อยเคยทำให้ผมกิน <laughs> แต่เห็ดตับเต่าช่วงนี้แพงนะครับ ผมซื้อมานี่ หลายตังค์อยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมอ่ะไม่หาไม่ได้อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมล้างแล้วทำความสะอาดก่อนแล้วก็ผมก็จะต้มนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับผม อ่านะครับนี่นะครับก็คือ หลังจากที่ผมหั่น เห็ดตับเต่าแล้วก็แช่น้ำปูนใสไว้สักสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็จะนำนำมาต้มครับ ต้มเพื่อที่จะล้าง ความอ่า ความความสกปรกของเขานะครับ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดนั่นแหละครับ แต่ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ว่าจะถึงเวลาจะต้อง นำไปแกงแล้ว ก็ตักขึ้นนะครับ อุ้ยปิดไฟก่อน แหม ไม่ยอมปิดไฟ <laughs> เอาละทีนี้ผมขอเวลาเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับเอาละครับหลังที่จัดเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็จะถึงขั้นตอนของการผัดเครื่องแกงนะครับ เพื่อที่จะแกง นะครับ เริ่มต้นด้วยที่น้ำมัน แกงกะทิของผมเนี่ย ต่อให้เป็นแกงกะทิก็เถอะ แต่เราจะใช้กะทิกล่องนะครับ กะทิกล่องก็คือจากของอัมพวา กะทิกล่องเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกยี่ห้อนะครับ จะไม่ค่อยแตกมัน แล้วทีนี้เราจะผัดให้พริกแกงเราสวยครับ สีสวยน่ารับทานนี่ก็คือ อาจจะต้อง ผัดน้ำมันไปด้วยสักนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอกนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ให้เข้าไปช่วยกันนะครับ ผัดพริกแกงไปเลยฮะ ไฟอ่อนนะครับ <coughs> ที่ตอนผัดก็ใส่กะทิไปเรื่อยๆครับหยอดๆไปนะครับ โอ้ที่สำคัญก็คือเตรียมน้ำล้างครกเช่นเดิมนะครับผม วันนี้ไก่ที่ใช้เนี่ย เอ่อเป็นไก่เขาเรียกว่านะเป็นไก่ไก่แก่ครับ ไก่ปลดระวางนะครับ ทีนี้เราจะต้องเคี่ยวเขานานเลยแหละ กว่าเขาจะ เนื้อเขาจะนุ่มแต่ผมผมชอบเขานะ ผมว่าเขากินอร่อยมากกว่าไก่ ไก่เลี้ยงนะครับไก่ไก่เนื้อ อืมผัดไปก่อนเลย อืม โอ้หอมหอมหอม หอมมาก นี่แหละของดีของเด็ดนะครับเตรียมไว้เลยฮะ อย่าไปทิ้งนะฮะ ของดีมีประโยชน์ <laughs> เอาละครับทีนี้ครับ พอเริ่ม พริกแกงเริ่มหอมแล้วเนี่ยครับก็คือนั่นแหละก็คือพริกแกงเขาสุกได้ที่แล้ว ก็จะตามมาด้วยเนื้อไก่ของผม นะครับ แล้วก็ เครื่องในไก่ เครื่องในไก่ที่มากับ มาด้วยกันนะนะครับ แต่แต่เครื่องในไก่เนี่ยครับ ถ้าเกิดจะใส่แกงหรืออะไรพวกนี้ครับลวก ลวกน้ำร้อนเขาสักนิดนึงนะครับ กันที่ว่าเดี๋ยวเขาจะคาวนะครับ อ่าแล้วเจ๊ก็จัดเลย กับน้ำล้างครกของเรา <coughs> เอาละครับทีนี้ผมก็จะต้องเคี่ยวเขาเนี่ยครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที งั้นเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ <coughs> เอาละครับทีนี้ครับ พอน้ำแกงของเราเดือดแล้วเนี่ยครับไก่สุกแล้วเนี่ยแต่ไก่สุกก็ไม่ไม่ใช่หมายความว่าเสร็จนะครับเพราะว่าไก่นี่เป็นไก่ ไก่เหนียวคือไก่แก่ครับต้องเคี่ยวเขาหน่อยประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ นาทีนะครับงั้นชิมก่อนจะปรุงรสเลย อืม ดูแหละจะได้อ่ะ จะได้ปรุงถูก ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวอร่อยชัวร์กับคู่ครัวรสดีอยู่กระปุกเดียวกัน สไตล์เดิมครับ ใครแพ้ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ผมจะกระชับรสชาติเขาหน่อยนะ สักช้อนหนึ่งอะ ช้อนชา คือใครไม่กินก็อย่าดราม่ากับผมนะ ผมมีความรู้สึกว่า เราเติมด้วยเกลือนิดนึง นะครับ เกลือ เกลือปรุงทิพย์ เกลือไอโอดีน แล้วก็ตัดความหวานนะครับ ด้วย น้ำตาลปี๊บของเรานะครับ อ่า ประมาณนี้เลย อีกหน่อย ผมคิดว่า น้ำแกงเราเข้มข้น โอเค ส่วนในนี้คือ ผมใช้ไปทั้งหมดหนึ่งกับหนึ่งขวดแล้วนะครับกะทิอัมพวา ถ้าเกิดว่า ตอนสุดท้ายเนี่ยเขายังความเข้มข้นไม่ถึงเดี๋ยวเราเติมได้ครับ ค่อยๆปรุงไปค่อยๆชิมไปอะครับผม เอาละ แล้วทีนี้ก็ ขอเวลาเคี่ยวเขานะครับ ให้เนื้อไก่นุ่ม โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับผม เอาละครับ ทีนี้ครับ พอหลังจากที่เรา เคี่ยว ไก่เหนียวของเราเนี่ยครับ จน ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีละ ถ้าเกิดว่าถ่ายทำทั้งคลิปเนี่ยคงจะยาวไปนะครับ มันก็แค่รอให้ทุกอย่างมันได้ที่ ทีนี้ถึงขั้นตอนการชิมครั้งสุดท้ายแล้วครับ ดูซิว่าเขาจะขาดอะไรบ้าง อืม ร้อน อ้อย อืม ความเผ็ดมา ความหวานพอดี ความกลมกล่อมมี แล้วก็ความเค็มขาดไปนิดนึง ถ้าหากความเค็มขาดเนี่ย ผมจะเติมด้วยน้ำปลานะครับ วันนี้น้ำปลาที่ใช้เป็นน้ำปลาตาต่อไม้ น้ำปลาผสมของผมนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะ อ่า สองรอบพอ นะครับ แล้วทีนี้ก็ ถึงเวลาของ เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ต้นเสายานาง <laughs> เห็ดของผมนะครับ เห็ดที่ผมไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ พอ เราแกงเนี่ย ถ้าเกิดเรา ใช้กะทิกล่องอ่ะ คือพริกแกงเขาจะไม่ ไม่ดูแตกมันสวยๆนะ เราต้องใช้น้ำมันในการผัดนิดนึงนะครับ ความหวานได้ ความเข้มข้นตบท้าย ขออีกหน่อย นะครับ จัดไป กับ กะทิอัมพวาของเรา ผมชอบแพคเกจจิ้งเขาจังเลยอ่ะ แหมก็ใช้ของเขามานานนะเนี่ย น่าจะส่งมาให้เราใช้บ้างนะ <laughs> แล้วทีนี้ก็เติมด้วย เหมือนเดิมนะครับ พริก ชี้ฟ้า เพิ่มความสีสันที่มันสวยขึ้น แล้วก็ ใบมะกรูดของผมนะครับ แล้วทีนี้ขอเวลา ให้เขาเดือดอีกประมาณสักสองนาทีนะครับ จะได้ทานข้าวแล้วครับผม เอาละครับ หลังจากที่ให้เขาเดือด ต่ออีกสักสองนาทีเพื่อให้เห็ดเขา ดูดน้ำแกงแล้วก็สุกนะครับ สุกเพิ่มนะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายจบแล้วจบกันนะครับ กับโหระพาของเรา นะฮะ ใบโหระพาจัดเต็ม โอ้ตายแล้ว ปิดไฟ พอใส่ใบโหระพาลงไปนี่กลิ่นแบบ อื้อหือมันใช่อ่ะ มันคือแกงกะทิบ้านๆเนี่ย อื้อหือ แกงลักษณะนี้ครับ ใช้ได้กับ แกงทุกอย่างเลยนะครับ แกงหน่อไม้ก็ได้ ไม่ผิดเลย สไตล์เดียวกันฮะ เน้นปรุงรสชาติที่เราชอบนะครับ น้ำแกงร้อนอยู่เนี่ยครับ แล้วก็คนให้ น้ำลายแตก <laughs> ให้ใบโหระพาของเราสลบนะครับ โอ้โห เต็มกระทะอะ กระทะนี้นะครับ ถ้าเกิดผมตีเป็นปริมาณแล้วนะ ช่วงนี้ก็คือผมซื้อนะแพงหน่อย ก็คือเห็ด เห็ดตับเต่าผมซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ไก่เดี๋ยวผมซื้อมาเจ็ดสิบบาท เครื่องแกงเครื่องเทศกะทิบวกค่าแก๊สด้วยก็คงจะประมาณ ตีซะว่ากระทะนี้ครับ สองร้อย สองร้อยบาทนะครับ แต่ผมไม่ได้กินคนเดียวนะ <laughs> ผมเอาไปแบ่งพี่ๆผมด้วย <laughs> เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันตลอดนะครับ เอ่อ แล้วตอนนี้ครับผมชื่นใจมากเลยครับ นายแทนชื่นใจจริงๆ กับที่หลายๆคน มาเม้นทาง YouTube หรือว่าทางเพจนายแทนชวนทำอาหารว่า ทุกคนอยากจะร่วมสนุกในการที่ว่าทำอาหารกินแล้วก็ แชร์กัน แชร์ความบันเทิงด้านอาหารร่วมกัน ผมชื่นใจจังเลยครับ ผมไม่ใช่เชฟนะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องสอนใครแบบไหน แต่ถ้าเกิดผมชวนทำอาหาร แล้วผมว่าทุกคนมีฝีมือกันทุกบ้านแหละ แล้วผมก็ชอบมากถ้าเกิดเราจะแชร์ เอ่อเรื่องราวดีๆ ด้านนี้นะครับ เอาละชิม ผมยินดีฮะ ผมยินดีเลยทุกคนที่ เราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน แล้วก็ อ่า คนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ <laughs> ชิมก่อน ว้าว เป๊ะ ไม่ผิดหวัง ชิมกึ๋นไก่ด้วย อือหือ อื้อหือ ไม่เหนียว กรอบ ไข่อ่อน อือหือ รสชาติเป็นที่น่าพอใจครับ แล้วก็เห็ดตับเต่าก็นุ่มดี ชอบครับ ชอบเมนูตามฤดูกาลแบบนี้ อือหือ เอาละครับ วันนี้นายแทนขอตัวนะครับ ก็คือกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้แกงไก่ใส่เห็ดตับเต่า ถ้าหากว่าใครมีวัตถุดิบดีๆก็ลองทำแล้วก็ถ่ายคลิปลง YouTube หรือว่าลง Facebook ก็นะครับ แล้วก็แชร์ส่งกันมา เพจนายแทนคือเพจนายแทนชวนทำอาหารนะครับ เช่นเดิมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็เรามีอะไรผิดพลาดแล้วก็มาคอมเมนต์กันนะครับ แต่อยากจะบอกสุดท้ายว่า <coughs> หน่อไม้ฝรั่ง Sparkle ใหญ่ยาวขาวอวบดีจัง และรสชาติดีมากจริงๆครับ ที่ทำไป <laughs> เตียนน่ะ กินกันเตียนเลย แต่วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับผม